ซีพีเมจิจัดการแข่งขัน CP m ีเมจิส e ีดคอ f ฟ e ่อาร์แชมเปี้ยนชิพ2 2งพโดยมีบาริสต้ากว่า124คนจากทั่วโลกเข้าร่วมแข่งขันภายใต้ทีม The Barista a n d the Breeze เฟ้นหาแชมป์ประจำปีพร้อมเงินรงางวัลรวมกว่า250,000บาทผู้เข้าแข่งขัน64คนที่ผ่านเข้ารับ2จะได้เข้าร่วม CP พีเมจิบาริสต้าแคปเพื่ออบรมกับกูรูด้านกาแฟ CP พีเมจิมุ่งมั่นที่จะสร้างการเติบโตให้กับกลุ่มบาริสต้าและผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟด้วย ก็ CP Magic s p ป e d c o อ f e ่ c h ช m p i o n s h ช p 2025นะคะปีนี้ก็เป็นปีที่9แล้วนะคะแล้วก็ความพิเศษแน่นอนสำหรับเวทีของเราเนี่ยก็ต้องมีความแปลกใหม่ในทุกปีนะคะปีนี้ทีมของงานชื่อว่า The Barista a d v o e a t e s นะคะก็คือเป็นธีมเกี่ยวกับการเพรนด์ลาเตอที่เป็นายสัตนะคะก็ความที่เราเห็นว่าายสัตเนี่ยเป็นายที่บริสตาเองเนี่ย เป็นลายยอดยิศละกันนะคะต้องบอกว่าเป็นลายที่ทุกคนเนี่ยอยากที่จะเทกันแล้วก็ความน่าสนใจก็คือสัตว์ที่มีความหลากหลายมากๆมีทั้งสัตว์ที่เป็นสัตว์ในจินตนาการนะคะหรือว่าสัตว์ที่มีอยู่จริงๆคันเนี่ยความท้าทายก็คือบริษัททั้งหลายจะทําอย่างไรที่จากคิดลายสัตว์นะคะคิดลายลัดนะคะที่เป็นลายสัตว์เนี่ยแล้วก็สามารถที่จะทำให้สะท้อนหรือนําเสนอคาแรคเตอร์ Character, จุดเด่นของสัตว์ตวนั้น,น,น นะคะออกมาทําให้มันดูมีพลังแล้วก็ดูมีชีวิตได้นี่ก็เลยเป็นเป็นที่มาที่ทาไมเราถึงเลือกเรื่องในการใช้ไลซ์แอนด์ดีมในปีนี้นะคะฟีดแบ็กก็ดีเหมือนทุกปีนะคะอย่างทีเ่เคยพูดไปก็คือตอนเนี้ยเวทีของเราไม่ใช่เป็นเวทีระดับประเทศแล้วนะคะออตอนเนี้ยเราอาจจะพูดได้ว่าเป็นเวทีระดับโลกเพราะว่าเรามีผู้ที่สมัครเข้ามาร่วมแข่งขันเนี่ย มากกว่า20ประเทศนะคะ350คนเนี่ยมาจากทุกทวีปเลยในโลกนี้นะคะแล้วก็คนที่ผ่านเข้ารอบ120คนสุดท้ายเนี่ยนะคะก็มาจาก18ประเทศประเทนันี้เวทีเราเป็นเวทีเป็นเวทีสากลมากๆนะคะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราดีใจและภูมิใจที่บริษัทเองเนี่ยให้การตอบรับเ่็นดีมากเกณฑ์การตัดสินเองเนี่ยก็ เหมือนทุกเหมือนกันทุกปีนะคะคือจุดเด่นของเวทีซ mm ีบีเมจิสปิดพิพิัณฑก็คือมาตรฐานที่เป็นระดับโลกนะคะเรามีกรรมการที่เป็นกรรมการระดับโลกก็คือต้องต้องเซอร์ติฟายหมายความว่าผ่านการผ่านการสอบแล้วนะคะได้ใบป,ประกาศแล้วก็แชมป์ที่เป็นแชมป์โลกในปีต่างๆเพราะเนี้ยแน่นอนคือมาตรฐานในเวทีเนี่ยเราจะอิงกับกฎกติกาโลกเลยแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เรายึดมั่นมากๆสำหรับเวทีนี้ก็คือเรื่องของความโปร่งใส ะะมีการอธิบายกติกา,กาให้เข้าใจชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่เปิดรับสมัครนะคะแล้วก็บนเวทีก็มีการอธิบายแล้วก็ถ้าเกิดผูกเข้าแข่งขันเองมีคําถามว่าสามารถที่จะสัถมถัสเข้ามาไดุ้กช่องทางของเรานะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเวทีที่เราภูมิใจในเรื่องของมาตรฐาน,นะคะ่ะคือต้องบอกว่าเราจัดมา9ปีนะคะเราเห็นพัฒนาการ่างเป็นรูปธรรมของบริษัทที่ลงแข่ง แล้วก็อย่างที่พูดไปว่าเวทีนี้ไม่ใช่เวทีระดับประเทศแล้วไม่ได้มีแค่ในเมืองไทยเ,ออเป็นเวทีที่ 9, ก้นาวไปไกลว่งนั้นแล้วเราก็เห็นบริษัทที่เข้ามาในเวทีแคมป์เราเนี่ยค่ะพัฒนาไปทุกปีหลายคนเราเห็นเลยว่าเป็นคนผู้ที่เข้าแข่งขันในเวทีซีเรีิหลังจากนั้นเป็นแชมป์ในประเทศของตัวเองก้าววไปเป็นตัวแทนแข่งระดับโลกเป็นแชมป์โลกก็มีแล้วนะคะม,มีตัวอย่างให้เห็นชัดเจนในตลอดระยะเวลาเก้าปีที่ผ่านมานะคะได้ ไปถึงจุดสูงสุดในแง่ของการแข่งขันได้พัฒนาในอาชีพของตัวเองหลายคนก็คือไปเป็นครูสอนนะคะปเปิดร้านเปิดธุรกิจของตัวเองอันงนี้อันนี้ก็สิ่งที่เราเห็นว่าการทําอย่างต่อเน,นื่องทุกปีเนี่ยเห็นผลลัพธ์ยังเป็นรูปเปนรจริงในเรื่องของความก้าวหน้าทางวิชาชีพของปริสตาถูกต้องค่ะ,ะสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนอันหนึ่งเลยแล้วกันนะคะคือเวทีการแข่งขัน ลาเตารน,นะคะเรามีแชมป์ลเตเาีาร์ของประเทศที่ไปได้เข้าสู่รอบปกคนสุดท้ายในเวทีระดับโลกเนี่ยสคนแล้วนะคะ,ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีพี่อนะคะอานนท์ที่เป็นแชมป์โลกคนไทยคนเดียวนะคะตล้วจากนั้นเราก็ยังไม่เคยมีแชมป์โลกคนไทยอีกเลยนะคะจนในปีในสมปีหลังที่จีบีปีีเองเนี่ยได้มีโอกาสในการทำทีมในการส่งเข้าไปแข่งเราก็พาแชมป์ คนไทยนะคะจับนักกีฬไทยเนี่ยไปได้เข้าสู่รอบ,บคนสุดท้ายวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ไปเป็นแชมป์นะคะแต่ก็ถือว่ามีผลงานที่น่าภาคภูมิใจว่าเข้าถึงรอบ,บคนสุดท้ายอันนี้ตัวสิบที่เราเห็นแล้วก็ไม่ใช่แค่กีฬาเดายนะคะแต่ว่าตอนนี้คนไทยเองเนี่ยก็สามารถสร้างชื่อในเวทีการนนกาแฟประเภทอื่นๆด้วยนะคะเราเพิ่งมีแชมป์โลกที่เป็นคัพเทสเตอร์ไปในในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมือม่อเมือม่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะก็ต้องบอกว่า การที่วงการกาแฟตื่นตัวมากขึ้นเนี่ยมีหลายๆคนเข้ามาช่วยกันส่งเสริมแล้วก็พัฒนาเนี่ยทำให้วงการบาริสต้าเนี่ยเรียกว่าก้าวไกลแล้วก็พัฒนายอย่างต่อเน,นื่องค่ะจริงๆแล้วความตั้งใจหรือว่ามิชชั่นของสุภินแลจิงเองก็ยังคงเหมือนเดิมต้องแต่มาได้ที่เราเริ่มาดนะคะความที่เมจิเองเนี่ยค่ะอยู่ในธุรกิจนมเนาะเราถือว่าระบบนิเวศทุกคนจะต้องอยู่ได้แล้วเราเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจกาแฟธุรกิจเครื่องดื่มมากันนะคะมันเนี่ย ความตั้งใจเราตั้งแต่วันแรกเลยก็คือการที่เราต้องการที่จะเพิ่มคุณค่าชีวิตของคนในธุรกิจกาแฟนะคะคนในธุรกิจเครื่องดืง่มอันนี้คือความตั้งใจตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆปีเนี่ยเราเพยายามที่จะเพิ่มกิจกรรมหรือว่าโครงการต่างๆเพื่อจะกลับมาตอบวัตถตนาารมณ์ตั้งต้นคือการสร้างคุณค่า การยกระดับวิชาชีพของคนไปธุรกิจ B2B นะคะจริงๆแล้วตอนนี้เราไม่ได้อยู่แค่กาแฟแล้วนะคะเราเองเนี่ยได้มีโครงการต่างๆที่เราเข้าไปพัฒนาในแขนงอื่นของธุรกิจ B2B ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบเกอรี่เรื่องของของหวานเราเองก็เข้าไปเ,เริ่มเข้าไปส่งเสริมแล้วก็ยกระดับพัฒนาที่สุดด้วยก็คือไปไปกระตุ้นโครงการไปกระตุ้นธุรกิจแล้วก็สร้างความ่นร่วมเั้นเนี่ยกขาต้องบอกว่าความตั้งใจเราก็ยังคงเดิมน,นะคะแล้วก็เราก็คงจะมองหาโอกาสแล้วก็ ช่องอว่างที่เราจะทําอย่างไรให้สามารถจะลงไปพัฒนาแล้วก็ยกระดับธุรกิจได้แราวก็ท,ทํให้ธุรกิจนี้เติบโต,ตอย่างแข็งแรงแล้วก็ยังืนเป็นกําลังใจให้นะคะเพราะว่าคนที่ได้แชมป์ในเวทีเราเนี่ยเข้าใจว่าก้าวต่อไปก็คือการไปลงแข่งเวทีระดับประเทศนะคะแล้วก็เราก็เชื่อว่าเรามีสิทธิ์เก่านะคะเรามีแชมป์ในเวที CP m a เม c ที่ไปได้แชมป์ประเทศแล้วก็ก้าวไปยสู่ระดับระดับโลกเข้ารอบสุดท้ายมันเนี่ย ก็ฝากความหวังไว้กับแชมป์ซี m ีเ i จคนต่อไปนะคะที่อีกสามวันเราก็จะรู้แล้วว่าใครเป็นแชมป์ก็เชื่อว่าจะไปได้ไกลมากกว่านี้นะคะเราไม่อยากเห็นแชมป์โลกคนไทยที่มาจากเวทีซีบีเมจิสปิดตัวพิลัตสะสำหรับ c ี P m ี g i c เองนะคะเรามีทั้ง เรามีช่องทางโซเชีย like ลมีเดียที่ทุกคนสามารถจะติดตามได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะซีดีมัจจีสปีดทอฟฟี่อาร์ตแชมเปี้ยนชิพนะคะเรามี Facebook ีดีมัจจีฟอร์บาริสตานะคะก็จะมีข่าวสารที่อาจจะไม่ใช่แค่การแข่งแต่ว่าเป็นองค์ความรู้ดีๆนะคะเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านบิู๊่ดีด้านคุณภ i พ a ุ i ภาที่วันนี้ก็สามารถติดตามได้ทั้งใน Facebook ทั้งใน Instagram ค่ะ